นี่ค่ะ กินฮวกค่ะกินฮวกวันนี้ ก็ ปลาร้าบอง ปลาร้าบองค่ะ ทำมาหลายวันแล้ววันนี้ช่วงสมดสักที มีฮวกค่ะ แกงฮวกนะคะฮวกร้อนๆเลยค่ะ ยอดกระถินค่ะอ่อนอ่อน เกี่ยวกับปลาร้า บองแซ่บอีเลยค่ะ ฮวกแกงออมฮวกค่ะ ใส่ใบอีเหลิด หรือว่า ใบชาพลูค่ะ อีกชื่อก็ชื่อใบชะพลู ที่เขาไปกินกับเมี่ยงคำ เราแถวบ้านอีสานเราผักเขาจะเรียกว่าผักอีเลิศค่ะ ฮวกนี้เพาะเองนะคะ เพาะเองเลี้ยงเอง แล้วก็กินเอง ไปซื้อข่าวโล160 บาทนะคะเนี่ย ก็ แซ่บ <laughs> แม่ใหญ่ก็แอบเบิ้ง <laughs> แม่ใหญ่ก็แอบเบิ้ง กำลังไลฟ์สดกินฮวกค่ะ <laughs> ปลาจำ อาหารอีสาน สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ กินแบบนี้ค่ะ ปลาทูก็มีนิดนึง ฮวกร้อนๆเลยค่ะ อร่อยอย่างมาก แกงฮวกออมฮวก ใส่ใบชะพลู ไปซื้อเขา160 บาทนะคะเนี่ย กิโลนึง160 บาทได้เพาะเองเลี้ยงเองกินเอง ตามสบายบ้านนา ซื้อจากผู้ใหญ่ มาตัวละบาท มาเลี้ยง นี่ค่ะกำลังไข่ปีนี้แหละ ถ้าเหลือกินแล้วก็ขายใคร สนใจก็ขายได้นะคะ ก็ติดต่อมาหาเราได้ค่ะ บ๊ายบาย